อ้าว อีกหนึ่งคลิปนะจ๊ะเนาะ เราต้องมาอัปเดตนะบ้านหลังนี้เพราะว่าเราอัปเดตประจำ <laughs> เพิ่นสิฟ้าวส่งพี่น้องแต่ละหลังเพราะว่าเพิ่นสิขึ้นหลังใหม่เนาะจ๊ะเนาะ ออเดอร์เพียบเนาะจ๊ะ ออเดอร์เพิ่นน่ะเพียบพี่น้อง นี่หลังนี้ เท่ากัน ความยาวอันนี้สิยาวกว่าเม็ด เออเม็ดครึ่ง เออยาวกว่าเม็ดครึ่งเม็ดเนาะจ๊ะเนาะ ยาวกว่าครึ่งเม็ดหลังนี้ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ ยังไม่ได้ลงสีเนาะจ๊ะเนาะ ยังไม่ได้ลงสีพี่น้อง อ่ะเขาต้องใส่ขอบเนาะ หน้าตรงหน้าต่าง หน้าตรงหน้าหน้าต่างรู้สึกว่าไม้เขาสิดีกว่าของข่อยเยอะ <laughs> เป็นหน้าต่างเนาะจ้า อันนี้เป็น บันไดนะจ๊ะเนาะ นี่ ว้าย ฝ้าเพิ่นแล้วล่ะตัวนี้ อ้าวอัปเดตรอบนี้มีฝ้าแล้วพี่น้อง นี่ แต่ว่ายังไม่ลงสีเด้อ เดี๋ยวขึ้นดู อึ๊บ เหลือสีเพิ่นยังบ่ได้ลงจ้า นี่ เพิ่นน่าจะเป็นครัวตรงนี้นะนี่ เพิ่นใส่ระแนงแบบนี้นะสิเป็นครัวเนาะจ้ะเนาะ แต่เราเอาเป็นหน้าต่างเนาะจ้ะเราเอาแบบเปิดหน้าต่างเพราะว่าเราจะไปติดมุ้งลวดอยู่แล้วอะนะ เพราะว่าถ้ายกสูงแบบนี้ น้ำมันสิเข่าน่ะพี่น้อง ข่อยก็เลยบ่เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ว้าย เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้นี่ สร้างบัวม้าจ้ะมันนี่ <laughs> นี่ฝ้าเขา ฝ้าน่ะจะเป็นลายแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝ้าน่ะจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งฝ้ามันย้อนแสงพี่น้อง นี่ เป็นลายฝ้าแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ซึ่งของข่อยกันน่ะสิลายเดียวกันน่ะล่ะพี่น้อง เพราะว่าฝั่งนี้มันทำหลุมไม่ได้เนาะ มันก็คือต้องเป็นฝ้าแบบนี้ ของข่อยคือกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู ยาวๆไปเลย เบิ่งฝีมือสร้าง สียังไม่ได้ลง อันนี้หนึ่งห้องนอนนะจ๊ะเนาะ ห้องนอนผลใหญ่ๆเด้ หนึ่งห้องนอนแล้วก็ ห้องนี้ น่าจะเป็นห้องนอนหรือห้องแต่งตัวนี่ไม่รู้นะจ๊ะเนาะ นี่ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งข้างเทิง ฟาดฝากคักคักพี่น้อง โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอดฝีมือหลังนี้ก็สุดยอดพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่แล้วเด้อนี่เด้อ ทาให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่าข้างล่างเพื่อนก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืม นี่ ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ดูยาวๆไปเลยนี่ หลังนี้นะป๊าด อันนี้เป็นหลังของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ หลังของค่อยเนี่ยเป็นฝ้าหลุม อ๋อเพิ่นเฮ็ดฝ้าแบบนี้หลังนี่นะ อ๋อเพิ่งเคยเห็นพี่น้อง เพิ่งเคยเห็นว่าฝ้าแบบนี้ แต่ของค่อยเนี่ยเป็นหลุมสองชั้นเนาะจ้ะเนาะ ไม่เหมือนกัน อ๋อเป็นเฮ็ดฝ้าแบบนี้ตัวพี่น้อง นี่ ของข่อยฝ้ามันจะโป่งเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นฝ้าสองชั้น แล้วแต่ความมักของเพิ่นเนาะจ้ะ แล้วแต่ความชอบ อันนี้ น่าจะเป็นครัวตรงนี้ ใส่เบิ้ง อันนี้ห้องน้ำเราจะลายเดียวกันกับของค่อยแหละ แต่ของค่อยฝ้าตัวนี้ยังไม่ได้นะจ๊ะเนาะ เลิศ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 พี่น้อง เลิศมาก แต่ว่ายังไม่เสร็จ อัปเดตให้เบิ้งฝีมือสร้างพี่น้อง ค่อยอัปเดตให้เบิ้งเลยฝีมือสร้างนี่สุดยอด โอ้ ฝ้านะมีหลายแบบอยากได้แบบไหนก็เอาแบบนั้นเพิ่นว่า โอ้สะออนสะออน หลังนั้นก็สิอัปเดตอีกคลิปนึงนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกก่อน อันนี้เป็นข้างนอกนะจ๊ะเนาะพี่น้อง หลังนี่ก็สิราคาซ้ำกันกับของข่อยเนี่ยล่ะ แต่ของข่อย มันสิแพงตรงใดตรงที่ ข่อยไปเลือกของเองเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็ เรามีครบ เราซื้อมาครบเราซื้อเองเราไม่ได้ เอาของที่นี่เนาะจ๊ะที่นี่ก็คือมีแค่ ไม้ สวัสดีค่ะ สวยๆ เออถ่ายเอาหลังนี้สักก่อน
ระวังด้วยจ้ะแม่
จ้าจ้าโอเค นี่พี่น้อง ถึงว่ามันจะเป็นไม้เก่าเนาะจ้ะอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันไม่มีปลวกเลยเด้ข่อยงงตอนนี้แหละ ปลวกไม่มีเลย อืม เบิ่งเนี่ยนะ เสาเสาสุดยอดพี่น้อง ใครสนใจสั่งได้นะจ๊ะเนาะ เพจไทยประยุกต์น็อคดาวน์นะจ๊ะเดี๋ยวให้เบิ่งของข่อยไกลๆเบิ่ง <laughs>